สวัสดีครับวันนี้บุ๋มพระราม 5 นะครับมาแนะนำพี่ใหญ่สุดหล่ออีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัวนี้เป็นตัว XLT นะครับรุ่นยอดฮิตของเราเลยนะครับตัวนี้นะครับแต่งกันชนหน้านะครับ FORD ทรง Raptor นะครับและนี่เลยครับตัว Hamer นะครับเป็นกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ ใส่ห่วงออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะครับว่าเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับใส่ข้อไฟหน้ามาด้วยนะครับแล้วก็จะ match กับคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับ ใส่ปีกนกแล้วก็ลูกหมากมาด้วยนะครับยก 2 นิ้วนะครับสำหรับตัวนี้บันไดข้างเป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับ เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยนะครับเราใส่ราวหลังคามาให้ด้วยนะครับเป็นสีดำนะครับเพื่อจะ match กับตัวรถนะครับ ด้านข้างก็จะใส่ชุดครอบมาเหมือนกันนะครับมาดูด้านท้ายนะครับตัวนี้ก็จะใส่ครอบไฟท้ายนะครับและนี่เลยตัวหล่อของเราอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Hamer เหมือนกันนะครับกันชนท้ายเราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ หล่อๆดุๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยากได้แต่งเต็มหล่อๆแบบนี้ไม่ว่ารุ่นไหนของ Ranger นะครับติดต่อบุ๋มได้เลยนะครับ 0928835986 นะครับแถมชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับหรือลูกค้าออกแบบได้นะครับขอบคุณครับ